สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะลี่ก็จะมาทำคลิปสอนแต่งหน้าแบบง่ายๆแบบนี้นะคะ ง่ายๆสบายๆแต่งง่ายๆประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ เพราะว่าลี่ก็เป็นคนนึงนะคะ ที่แต่งหน้าไม่ค่อยเก่ง แต่ว่าอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ให้กับเพื่อนๆนั่นเองนะคะ แล้วก็การทำผมนะคะ อันนี้ม้วนออกนะคะ ม้วนออกแล้วก็ม้วนผมให้ทั่วหัว แล้วก็ทำเป็นทรงนางโหนดน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ซึ่งถ้าใครสนใจจะแต่งแบบนี้นะคะ ก็ลองมาชมคลิปดูนะคะ ง่ายมากๆเลยค่ะ
ขั้นตอนแรกนะคะลี่ก็ใช้รองพื้นของ Beauty Lush นะคะ Beauty Lush ดี ดี Organic Foundation นั่นเองค่ะ ก็ใช้สีศูนย์หนึ่งผสมสีชมพูค่ะ สูตรนี้จะเป็นสูตรสำหรับผิวแห้งแล้วก็ผิวแพ้ง่ายนะคะ ที่บอกว่าเป็นสำหรับผิวแห้งเพราะว่าสูตรนี้เนี่ยจะเพิ่ม Moisturizer มากกว่าสูตรเดิม ซึ่งเป็นสูตร Baby Face สูตร Baby Face เนี่ยจะสำหรับผิวมันแบบมันมากๆเลยนะคะ ใครที่ผิวแห้งหรือว่าผิวผสมเหมือนลี่นะคะ ก็แนะนำให้ใช้สูตรออร์แกนิกนะคะ สูตรนี้เนี่ยอ่อนโยนบอบบางแล้วก็มีบำรุงมากกว่านะคะ ซึ่งจะได้ความบางเบาเป็นธรรมชาติสุดๆเลยค่ะนอกจากนี้นะคะ รองพื้นของ Beauty Lush นะคะ ก็ยังมีคุณสมบัติในการกันเหงื่อกันน้ำตลอดทั้งวันนะคะ ใครจะทาไปออกเดทนะคะ วันวาเลนไทน์พา เอ่อ ทาไปเที่ยวหรือว่าทาไปว่ายน้ำนะคะ รวมถึงเล่นสงกรานต์นะคะ ก็พิสูจน์กันมาแล้วนะคะว่าไม่หลุดเลยนะคะ เพราะว่ากันเหงื่อกันน้ำได้ดีมากๆเลยค่ะหลังจากนั้นนะคะ ลี่ก็จะทาติ้นสีแดงนะคะ ด้านในไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยลิปบาล์มนะคะ เพื่อบำรุงนะคะ มานะคะ ลี่ก็จะทา Eyeshadow Base นะคะ ตัวนี้จะช่วยทำให้ Eyeshadow ของเราติดทนมากยิ่งขึ้นค่ะ ต่อไปนะคะ ลี่ก็จะลงเป็นแป้งเจ้าหญิงนะคะ ตัวนี้เป็นแป้งผสมรองพื้นที่ลี่ใช้ทุกวันเลยนะคะ สังเกตข้างที่ทานะคะ จะได้ความเนียนขึ้นขาวขึ้น แล้วก็แมตต์ขึ้นสุดๆเลยนะคะก็จะช่วยควบคุมความมันได้ดีตลอดทั้งวันเลยนะคะ แล้วก็จะช่วยทำให้หน้าเราเนี่ยไม่ไหลระหว่างวันด้วยนะคะ ค่ะ ก็เป็นสองตัวที่ลี่แนะนำมากๆเลยนะคะ ก็คือตัวรองพื้นแล้วก็แป้งของ Beauty Lush นะคะ เพราะว่ายิ่งใช้คู่กันเนี่ยจะยิ่งเนียน แล้วที่สำคัญเนี่ยสองตัวนี้เนี่ยสำหรับผิวบอบบางอ่อนโยนมากๆนะคะ เพราะว่าไม่มีน้ำหอมแอลกอฮอล์แล้วก็พาราเบนค่ะต่อไปนะคะ ลี่ก็เขียนคิ้วนะคะ ตามโครงโดยที่ให้มันยาวออกมาถึงหางตานะคะ ก็เขียนให้ดูเป็นธรรมชาติที่สุดนะคะต่อไปนะคะก็ใช้สีน้ำตาลนะคะ ทำไฮไลท์บริเวณข้างจมูกนะคะ เพื่อให้เห็นเป็นสันขึ้นมาชัดเจน ก็ไลท์เบาๆค่ะ หลังจากนั้นนะคะลี่ก็ จะใช้สีขาวที่เป็นไฮไลท์นะคะ มา ทาบริเวณกลางจมูกเพื่อให้มันดูนูนขึ้นมานะ ต่อไปนะคะก็เป็นขั้นตอนการทาอายแชโดว์นะคะ ซึ่งลี่ก็จะใช้วิธีง่ายๆเลยนะคะ ก็คือใช้นิ้วมือนั่นเอง ใช้นิ้วมือนะคะ แตะสีชมพูไปก่อน ทาให้ชิดเปลือกตามากที่สุดค่ะ ต่อไปนะคะ ลี่ก็แตะสีน้ำตาลทาบริเวณหางตานะคะ ก็ใช้มือวนๆแบบในคลิปเลยค่ะ แล้วก็ใช้สีน้ำตาลเดิมนะคะ ทาบริเวณที่ตาล่างด้วยนะคะ ครึ่งหนึ่งแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งทาเป็นสีขาวเข้ามาด้านในจมูกนะคะ ต่อไปลี่ก็เขียนอายไลเนอร์นะคะ จะเขียนให้ดูเป็นธรรมชาตินะคะ ก็คือเขียนชิดขนตามากๆเลยนะคะ โดยที่ลากให้มันดูตกลงมานิดนึงจะทำให้ ดูเป็นธรรมชาติ แล้วก็ดูตาโตขึ้นนิดนึงค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ ลี่ก็ใช้ดินสอไลเนอร์นะคะ เขียนบริเวณที่มันเป็นช่องว่างระหว่างขนตานะคะ เพื่อเวลาถ่ายรูปเนี่ยมันจะได้ไม่ดูหลอกนะคะ ต่อไปก็เป็นขั้นตอนดัดขนตาแล้วก็ปัดมัสคาร่าค่ะ มาถึงขั้นตอนการปัดแก้มนะคะ เพื่อนๆจะใช้ของอะไรก็ได้นะคะ นี่ลี่จะใช้เป็นสีส้มพีชนะคะ ก็ปัดไปที่หน้าแก้มนะคะ ไปก็เป็นขั้นตอนการทาบอนเซอร์นะคะ ตัวนี้เนี่ย จะทำให้หน้าเรียวขึ้น เพราะว่าเราจะปัดสีเข้มไปที่กรามของเรานะคะ แต่ถ้าใครไม่มีกรามไม่มีเหนียงนะคะ ก็สามารถข้ามขั้นตอนนี้ค่ะ ต่อไปเป็นขั้นตอนการลงไฮไลท์ ลี่จะลงไปที่หน้าแก้ม แล้วก็ สันจมูก แล้วก็คางอีกนิดนึงนะคะ ตามด้วยขั้นตอนทาลิปค่ะ ลี่จะทาเป็นสีส้มพีชค่ะ ก็แต่งหน้าเสร็จแล้วเราก็มาทำผมกันต่อนะคะ ตอนนี้ผมลี่ก็ ตรงนะคะ แต่ว่าลี่จะม้วนให้มันหยิก ก็ลี่ตั้งเครื่องที่ความร้อน หนึ่งร้อยเก้าสิบ องศานะคะ แล้วก็ใช้วิธีการม้วนออกตามคลิปเลย
ค่ะมันก็จะได้เป็นม้วนออกนะคะม้วนออกแบบนี้นะแล้วก็ ลี่ก็จะไม่ชอบทำให้มันเป็นก้อนๆแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นลี่ก็จะแบบสางนะคะ วิธีสางก็คือก้มลงนะคะ
ที่เราก้มหัวมาเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ผมที่มันพองๆฟูๆแบบนี้นะคะ ก็ใช้มือสางต่ออีกนิดนึงนะคะ เพื่อให้ดูเป็นธรรมชาติ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยใครจะมัดยังไงก็ได้ แต่ว่าลี่ปกติแล้วลี่จะชอบมัดเป็นแกะสองข้าง แต่วันนี้ลี่จะลองมารวบให้ดูนะคะ โดยที่เหลือปอยด้านหน้าเอาไว้สองปอยนะคะ แล้วเราก็ รวบเป็นดังโง่นั่นเองค่ะ นี่นะคะลี่ก็ก้มขึ้นมาแล้วก็ รวบให้มันเอียงมาทางด้านขวานะคะ เอียงมาทางด้านใดด้านหนึ่งนะคะ แล้วก็ใช้ยางมัดผมนะคะ มัดเลย
ก็จะได้เป็น ดังโง่แบบ ไม่ค่อยตั้งใจนะคะ ก็ส่วนที่มันแบบชี้ๆมาอะไรเงี้ยเราก็ เอากิ๊บติด กิ๊บติดเข้าไปอย่างนี้นะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะได้เป็นปอยยื่นออกมานะคะ แล้วก็ ใส่เป็นต่างหูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นิดๆหน่อยๆ ก็สวยดีนะลี่ว่า โอเค วันนี้รีบไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย
ก็ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็รับชมคลิปนี้นะคะ ใครชอบนะคะ ก็ลองไปทำตามกันดูนะ แล้วก็อย่าลืมมาเม้นบอกลี่ด้วยนะว่าเป็นยังไงบ้างวันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ